โรงแรมหลอน อี พี สองมาแล้วครับคุณผู้ชมฮะเย้ วันนี้เรามากันที่สระบุรีเป็นถิ่นมีหอย ตอนนี้เราก็อยู่ใกล้ถึงสระบุรีแล้วประมาณสักแบบครึ่งชั่วโมงก็จะถึงแล้ว แล้วเดี๋ยวก็ก็จะไปตรงนี้ ไป let's go เรื่องราวเฮ้ยมาวัดบนเขาอะ ดูดิ
เอาละโอ้โห
โอ้โหจะหล่นมาไหมน่ะ
บันไดป่ะ
เออเนี่ยว่าพระพุทธฉาย สักหน่อยปะล่ะ
อ๋อ สักหน่อยดีป่ะ
เออถึงแล้วอะเนาะโอเคเดี๋ยวจอด
ไหนๆก็ ใช้คีนหนีบใช่ไหม
ใช้กินหนีไอ้ยะล้อยางใหญ่อะ
โอ้โห
อนาคตไปไกลแน่นอน อ่ะเอาล่มไปด้วย
บอยผมอันนี้มันล่มรถนี่
<laughs> เดี๋ยวมันร้อนเนี่ยเดี๋ยวเอาไปเผื่อมันไม่มีร่มที่รถอ่ะ <laughs> อี พี ที่แล้วนะครับเราก็เหนื่อยกันแล้วนะฮะ
อ่า
นี่แล้วดูวัดพระพุทธฉายต้องขึ้น
ผมว่าอันเนี้ยสูงกว่า
อันนี้แล้วอีก
สูงกว่านิดนึง
ไม่เป็นไรกูเอาร่มมาละ
อันนี้คือล่ม <laughs> ลำบากกว่าเดิมอีก
ไม่เอาดีกว่า
สามคนไง
เดี๋ยว อ๋อ
มาสามคนมันต้องแบบเออ
อ๋ออ๋อแล้วก็
เออว่ะเอาเอาไปบ้านเอาไปบ้านสรุป
อ่า ได้แต่ว่าระวังมันกินผมนะ
เอาไปปะ ไม่ลองหรอวะไอ้เหี้ย
<laughs> ลำบาก
มันไม่ได้แล้วไอ้สัสไปเลย
โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูตรงนู้นนะ
ครับผมเหนื่อยแน่เหนื่อยแน่แน่วันนี้นะครับเอารถขึ้นได้เหรอครับ
เออข้ามสะพานแล้วเลี้ยวซ้ายขึ้นยอดเขาเลยนะคะ
เอาเอา เอารถขึ้นไปเลยเหรอครับ
ค่ะ
อ๋อแต่เดินก็ได้ใช่ไหมครับ
เดินก็ได้
อ๋อโอเค
เดินเลยวัยรุ่นอยู่ไม่ต้องกลัว
เดินดีกว่านะ
เราอยู่ตรงนี้
เราจะ แล้วเราจะเดิน
เราจะ เราจะต้องเดินขึ้นบันไดอันนี้ แล้วก็ ปีนเขาเหรอ
โอ้โห อุปกรณ์ไม่พอซะด้วย
เนี่ยแต่มันมีทางรถไง
อ๋อทางอ๋อทางรถ
มันมีทางรถเหรอ
ใช่
เอาเดินเข้ามาก่อนแล้วกันโอเค
เราอยู่ โอ้แต่ข้างมองไปข้างบนที่สวยอยู่เนี่ย
พระท่านหน้าคล้ายๆกันหมดเลยนะเฮ้ยเฮ้ยหน้าไม่คล้ายกันนะ
มีเลนตา
อันนี้หลับตาอ๋ออันนี้พี่กำลังมาถ่ายโปรเจกต์ตอนเรียนจบ ข้างบนนี้สูงไหม
สูง
แล้วต้องเดินขึ้นไปอีกได้ไหมครับ
ได้
ได้อีกเหรอโอ้คือสุดนี่แล้วก็ขึ้นไปได้อีกใช่ปะโอ้โห
ฮะน้องเคยขึ้นไปกันไหม อ๋อ
ไปงั้นเราขึ้นเลยไหม
เอาขึ้นเลย โอ้ย บันไดที่นี่ไม่ชันเท่าบันไดวัดที่แล้วนะเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน
โอ้ย
สรุปก็เหนื่อยทุกบันได
<laughs> จริง
ดูดิอันไหนลองถือกล้องหน่อย
เฮ้ยอันนี้แบบโบราณมากอะเนาะ
อืมแต่ไม่ได้มีเขียนอะไรไว้นะ
อันนี้เราต้องไปทางไหนต่ออ่ะ อ๋อนั่นไปทางลงเหรอขึ้นมาแค่นี้เหรอ
ขึ้นมาไหว้พระแค่ตรงนี้แหละ
เฮ้ยพระพุทธฉาย เฮ้ยนี่นี่มีพระพิฆเนศด้วยไหว้กัน
เหยียบโดนไม่เป็นไรไงเขายังไม่ได้โดนเท้า
เขาเอาทองไปแปะข้างหลังที่เป็นหินน่ะ
อืม
ใช่ปะ
ใช่
อ๋อนี่คือแบบส่วนที่เป็น ศีรษะใช่ไหม
เหมือนพระนั่ง
เสียน
เสียนเสียนเออ
ศีรษะ
ศีรษะลงมาตอนนี้เป็นศีรษะลงมาแล้วก็เป็นไหล่คือมันเป็นลายหินใช่ไหมเออใช่เหมือนพระคัตสมาธิมันคือแบบลายหินแต่ส้มๆแต่ว่ามันตรงเป็นแบบเหมือนพระพอดี นี่มีพระหลายแบบแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาอุ้ยไม่ได้เอาเงินสดมา นี่ไงเงินสดเจอแล้วเดี๋ยวเราเอานี่
เดี๋ยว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 
เราเล่นนะ ไล่ไปเลยครับผม ใหญ่มากจริงๆ คือสุดแล้วเหรอเพราะเราว่าไอ้ข้างบนนั้นต้องขับรถไปปะ
อืม
ใช่ปะ
ไม่ไม่ใช่ทาง
เดี๋ยวพาไปดูแล้วกันว่าวัดพระพุทธฉายนะฮะ บริเวณด้านบนเป็นยังไงอันนี้อันนี้แบบที่เดินขึ้นมาใช่ไหม มีขับรถขึ้นไปอีกแล้วก็เดี๋ยวเราไปที่น้ำตกสามหลั่นอีกทีหนึ่ง คือผมลืมแก้วน้ำ เอาไว้ข้างบน ฮ่าต้องกลับขึ้นไปเอาใหม่ใครจะไปเป็นเพื่อนผมบ้างครับยกมือเร็ว เอ
ไปสตาร์ทรถกันไหมมันจะได้เย็น
๊ มาคนเดียวช่างเปี่ยวใจ วิ่งโอ้โอ้โอ้
พี่มาช้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อ๋อขอบคุณครับ โอ้น้องเขาหยิบไปให้ เจอแล้วทุกคน
ตรงนี้ไปไปดูเสด็จพ่อได้
อ๋อตรงนี้ไปดูได้ใช่ไหมครับ
ลองเดินไปดูได้
ตอนเดินไปดูได้ใช่ไหมอยู่ด้านหลังใช่ไหม
ครับเดินไปตรงนี้
อ๋อที่มีเป็นพระนอนเหรอครับ
ใช่ครับก็จะมีมันเข้าได้สองฝั่งด้านนู้นก็เข้าได้เป็นของจปรเป็นชื่อย่อของพ่อรห้าพ่อรห้าได้เสด็จมาปิดทองที่นี่จำนวนสี่ครั้งนะคะจะมีรศเจ็ดสิบเก้ารศเก้าสิบเอ็ดรศหนึ่งร้อยสี่และรศหนึ่งร้อยสิบห้ารศย่อมาจากรัตนโกสินทร์โศกครับตัวนี้เป็นของอรย่อมาจากองค์อัจฉริยชาวุธลูกชายองค์ที่เจ็ดของพ่อรห้านะครับ
อุ้ยสุดยอดความรู้แน่นมากอันนี้เหรอครับ
นี่ครับ ใช่ครับ
อันนี้เป็นคือ
อดย่อมาจากองค์อัจฉริยชาวุธลูกชายองค์ที่เจ็ดของพ่อรห้าท่านนี้ครับ
อ๋อ
อันนี้จะเป็นของจอนะครับเป็นปออันนี้เป็นรอครับ
อ๋อท่านมาสลักไว้ที่นี่
ส่วนนี้นะครับจะเป็นของสวคือท่านเสด็จย่าอันนี้จะเป็นของภูมิพลพ่อรเก้าครับอันนี้เป็นท่านสิริกิติ์ท่านจุฬาภรณ์ท่านสิริวัณวลีมหิดลได้เสด็จมาที่นี่เมื่อ หก กรกฎาคม สองห้าสี่ศูนย์รพย่อมาจากองค์ลำไพพานีนะครับส่วนอันนี้จะเป็นของท่านเพชรรัตน์ครับรองมาก็เป็นพระราคีติยาภาได้เสด็จมาที่นี่เมื่อ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองห้าห้าแปด ด้านบนนี้เป็นของสุวัฒนาทั้งหมดนี้ท่านเขียนด้วยชอล์กแบบนี้วัดเราก็นำมาแกะสลักครับชมทางด้านในได้ก็จะมีประวัติให้ด้วย
โอ้ด้านในไปไปครับไปครับ เฮ้ยทำไมจำได้อะทำไมเก่งอะ
อันนี้จะเป็นพระพุทธไสยาสน์หรือเรียกสั้นๆว่าพระนอนพุทธปั้นตาดำของท่านนำด้วยนิลส่วนเปลือกตาขาวทำด้วยเปลือกหอยมุกแท้
ครับ
ยาว สิบห้า วาเศษสร้างขึ้นเมื่อพศ สองพันห้าร้อย พระองค์นี้จะนอนไม่เหมือนพระองค์อื่นสังเกตพระองค์ข้างหน้าเราจะนอนขาเหยียดตรงพระองค์นี้จะนอนขาไขว้กันครับนั่นก็คือท่านนอนตรัสรู้นะครับ
อ๋อ ท่านนอนขาควายแบบนี้ใช่ไหมฮะอ๋อเป็นท่านนอนแบบตรัสรู้ อยากกินขนมไหมพี่ลงมาหาไปกินขนมกันอันนี้คือมีข้อมูลทั้งหมดเท่านี้มีเท่านี้ใช่ไหม ไอเดียมึงพลาดแล้วมีน้องเขาเป็นไกด์ด้วย อ่ะพี่ให้เป็นค่าการสนับสนุนครับเป็นทุนนะครับผมขอบคุณมากครับสู้ๆนะครับ ซื้อไอติมหน่อยครับ เฮ้ยเรนโบว์เชี่ยคิดถึง เอาอันนึงครับเอามาเอามาไอติมป่ะ
เมื่อกี้ผมกินไปแล้วยักษ์คู่
เลี้ยงเหรอ
เออเอาเลยอ่ะเดียวเดียวมาเอาดิเดี๋ยวเลี้ยงไอติม <laughs> พี่แถวนี้มันมีโรงแรมแบบหลอนๆไหม
เอาเหมือนกันครับ
โรงแรมแบบน่ากลัวน่ากลัวโรงแรมหลอนๆไม่มีเลยเหรอไม่มีเลย ไม่มี ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง <laughs> เดี๋ยวเราไปน้ำตกเลยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวไม่ทันจะไปหาข้อมูลด้วยนะครับว่าที่ไหนน่ากลัวนะครับเดี๋ยวลองไปหาดูฮะไปรอฮะไปน้ำตกสามหลั่นกันดีกว่าหรอดีกว่าฮะ
ไม่รู้เรื่อง
ไปน้ำตกสามหลั่นครับ ไม่มีน้ำเลยใช่ไหมครับ อ๋อโอเคปิดใช่ไหมครับวันนี้น้ำตกแห้งด้วยแล้วที่นี่แถวนี้มันแบบสระบุรีมันมีโรงแรมอะไรแบบ หลอนๆไหม ต้อง search ดูเนาะโอเคได้ขอบคุณมากครับ วันนี้ มันแห้งน้ำตกมันแห้งน้ำตกมันปิดมันแห้งอ่ะเดี๋ยวเราจะไปวัดนี้กันเนี่ยที่เราจะพาไป สรุปก็ขึ้นไปดูวัดนี้เนาะต้องขับรถขึ้นไปเนาะโหดูดิเด่นตระหง่านเป็นราศีอยู่ตรงนั้นนะฮะเราจะไปกันเลย นี่นี่ เฮ้ย
ยาง
หลบหน่อย
ยางบนหลังคาดิ
อ๋อ
ที่กันกันน้ำรั่ว
เราอยู่ในรถเว้ยมาดิ เออสูงอยู่นะ
มองเห็นท้องฟ้าเลยอ่ะ
เออแหงนเกินอ่ะ สระบุรีมีโรงแรมอะไรน่ากลัวน่ากลัวไปพักบ้างไหมป่ะ
มีมีมีอะไรอะตัวอัน
อ๋อมันหลอนนะ
มันก็ไม่หลอนหรอกตรงนั้นนะที่เขาพักกันเยอะ
อ๋อแต่ที่พักกันเยอะใช่ไหม คือบันไดฮะวัดนี่วัดนี่มันต้องมาคู่กับบันไดจริงๆเลยนะโอ้โหแล้วแสงมันสว่างจ้านะอาจารย์ โอ้ย อุ้ย
มุมตัวนี้เท่
เท่อยู่นะ ข้างล่างนั่นแหละผักบุ้งอ่ะใครขึ้นมาวัดพระพุทธบาทพระพุทธฉาย
อืม
ก็โอเคนะขึ้นมาข้างบนนี้นะเดี๋ยวไปดูข้างบนกันครับว่ามันจะเป็นยังไงนะ
เดี๋ยวจะถึงอยู่แล้วเนี่ย
เฮ้ย โหย โหย เฮ้ยชีเป็นเย นี่ เจอแล้ว หาทุกคนมาดูรอยพระพุทธบาทกันฮะ รอยพระพุทธบาทคืออะไร
อืม รอยเท้า พระพุทธเจ้า
จริงเหรอ
อืม
โอ้โหใหญ่มาก
คือทั้งหมดนะ
อ๋อนี่คือนี่นี่คือนิ้วโป้งอยู่นี่ แล้วก็ชี้กลางนางก้อยแล้วตรงนี้คือส่วนของกลางเท้า
อืม ฝ่าเท้า
นี่คือส้นเท้าอู้ทำไมเท้าใหญ่ขนาด โอเคมาถึงแล้วก็ไหว้เจ้ากันสักหน่อยนะ ไหว้เจ้าอีกแล้วไหว้พระ ติ้ว คือวัดที่เราเห็น จากด้านล่างนะถ้าใครมา วัดพระพุทธฉาย อันนี้เรียกว่าวัดล็อก โบสถ์ล็อก สิว่า ขี้ลิงเหม็นปะ ขอขอตีนเลยไปฮะกลับไปที่อื่นกันต่อดีกว่าต่อไปไปไหนดีนะ ต่อไปไปน้ำตกเจ็ดสาวน้อยเหรอ งั้นไปโซนนั้นก่อนแล้วกันเนาะ ที่แถวนี้มันมีแบบโรงแรมหลอนๆไหมครับ
ไม่รู้เลยอ่ะพี่เพิ่งอยู่สิบสามวันเอง
พี่เพิ่งมาอยู่สิบสามวัน
ไม่ใช่คนที่นี่ไง
อ๋อพี่ไม่ใช่คนที่นี่อ่ะเป็นคนแถวไหนครับพี่
พัทยาค่ะ
พี่คนพัทยาครับ
อยากไปนอนโรงแรมหลอนๆเหรอ
ใช่วันนี้มาหาโรงแรมหลอนๆนอนนะครับ
พัทยาเยอะอยู่เคยไปนอนโรงแรมนี้ไหมที่เขาไฟไหม้ อยู่ที่จอมเทียนอ่ะ ตายโอ้ยตายเป็นเป็นเป็นพันเลยนะ
โอ้ ตายเป็นพันเลยเหรอ
นะเออข่าวข่าวดังอยู่นะ
อันนั้นน่าจะของจริงเนาะไว้ อี พี หน้าแล้วกันเอาเดี๋ยวเราต้องไปนี่นี่ล่องแก่งแล้วก็เดี๋ยวก็ถาม คน ที่นั่นแล้วกันโอเคโอเคไปต่อครับ
ถึงแล้วครับ เฮ้ย อันนี้อะไรอะพี่
อันนี้มันเป็นไข่ trimmer ฮะจากแบรนด์ KAÏ GROOMING นะครับทุกคนตัวนี้เป็นที่โกนขนน้องชายโกนแล้วจะไม่เป็นตอนะปกติถ้าเกิดว่าใครเคยโกนอ่ะมันจะเป็นตอแล้วทำให้มันคันใช่ไหม
โอ้โห
เจ้าตัวนี้มันมีนวัตกรรมแบบ Safe-Tech นะปลอดภัยสำหรับน้องชายคือมันจะไม่ไม่บาดอ่ะตัวนี้ฮะเป็นไข่
แล้ว
trimmer จาก KAÏ GROOMING ฮะตัวนี้กันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์นะแล้วใบมีดเขาก็กันน้ำเป็นใบมีดพรีเมียมนะมันไม่ขึ้นสนิมด้วยตัวนี้เอาเป็นว่ารูปร่างเป็นยังไงเดี๋ยวผมไปโกนให้ดูแล้วกันตอนที่ถึงที่พักแล้ว
แก อืม อืม อ่าได้
วันนี้จะได้ลองโกนขนไข่เดี๋ยววันนี้ผมจะเป็นคนที่ไร้ขน นี
อื่ ม
พรีเมียมไหมครับเปิดเครื่องก็เป็นอย่างนี้
เปิดดิ
นี่สั่นอื
อ๋อ เออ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 
อ นี่ฮะหน้าตามันเป็นแบบนี้นะเดี๋ยววันนี้เรามาลองใช้กันเดี๋ยวที่โรงแรมนะครั้งแรกของการโกนขนหมออ้อยคือทุกวันนี้แม่งเยอะมาก
อ๋อจะโชว์ว่าเยอะ
จะไม่ได้โชว์ว่าใหญ่ด้วยนะ
อ๋อ
พวกเราพร้อมแล้วครับกระบวนการสามสี
เย่
ผมหมิงหัวโตครับแม่งเลยหยิบหัวยาว
ผมแคมป์หูกลาง
หูกลางเจ็บหู
จบจบ
ไอเดียไม่ไปเหี้ยเลย ตัวแต่ตัวสูงโคตรเซ็ง
อ่า
ที่เดี๋ยวเขาลงเป็นแบบนี้ เย้ เราลงได้สามคนเลยไหมครับ เฮ้ยน่ากลัวปะ
โอ้โหดูดิ
เราถอนตัวไม่ทันแล้วนะครับ เนื้อแรงสัตว์อ่ะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นไหมครับป้า
ตื่นเต้นใจหัวใจจะออกมาเลยค่ะ
อึ๊บ
หัวใจคุณป้าหล่นอยู่บน
อึ๊บ
พร้อมไหมคะ
เอ้ยท้อง
พร้อมไหมสู้
พร้อมก็ได้ครับ
เสียวไหมครับ เสียวไหมครับ โอ้โห
ป้ายังไม่ทันนับเลยอ่ะ
ป้าไม่ให้โอกาสกูเลยโอ้ นี่เราจะลงแล้วทุกคน เย้ อึ๊บอึ๊บโอ้มันมีทางลงอย่างนี้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ผมตัวหนักไปหน่อยพี่ขอโทษ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ อะไรวะเนี่ย อ้า ลงมาแล้ว สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น let's go ติงตีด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 ี
ติดอีกแล้ว
เฮ้ยสนุกมากแค่ตรงนี้ก็สนุกแล้วทุกคนคือคนละสามร้อยบาท เอาแล้วไง ยังไม่ถึงครึ่งเลยคุ้มเลยสามร้อยอ่ะได้ออกกำลังกายอ่ะ
เมื่อย เมื่อยหลังล่างมากเลย
เมื่อกี้เกือบตายแล้วเจอฉลาม
เฮ้ย
นี่แต่เมื่อกี้พอดีหลบทันไง
เจอแต่หูเลย
อ่า
เหรอหูฉลามเหรอ
คือเขานั่งกินอยู่ตรงเมื่อกี้
โอ้ยยังไม่ใช่เกาเหลานี่ดิฟดิฟดิฟไปแล้วอย่างงี้
หมุนอีกอะ เป็นแบบพายถอยหลัง
พายถอยหลังพายแบบลูกข่างเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมีสนุกสนุกแล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายให้ดูใหม่ฮะ
กินเบียร์กันตรงนี้
<laughs> ใช่ครับผมว้าว
กล้องกล้องโดนน้ำได้
ไอ้แกช่วยด้วย โอ้ยโคตรบ้านเราอีกเอาอีก
เดี๋ยวเขาบอกว่าจะมีหน้าผาอันหนึ่ง
เหรอสูงกี่เมตร
สูงประมาณสิบห้าเมตร
โอ้โห แล้วต้องไหลลงไปเหรอ
ฉากประมาณเก้าสิบองศา
โอ้โห ตะลุยกันมาอย่างยาวนานนะครับผมสุดเขตแล้วก็น้ำมันก็ ไม่มีแล้ว เป็นสะพานอย่างนี้นะทุกคน เฮ้ยจะจมไหมเนี่ยจะจมไหมเนี่ยยืนถึงนี่หว่า มาถึงก็มีรถสองแถวมารับเลยนะครับ
ที่เสียงอยู่
รู้แล้วแถวนี้มีโรงแรมหลอนๆให้นอนปะ โรงแรมผีอ่ะ
มันจะมี
ไม่มีหรอ
อันไหน
โรงแรมหลอนๆเฮี้ยนๆอ่ะอย่างงี้ปะ
โอ้มันก็มีในนิยายแล้ว
รอเดี๋ยวนี้
คนหลอกมันยิ่งกว่าผี
ว้าย
อ๋อ ผมสอนลูกสอนหลานบอกผีอย่าไปกลัวกลัวคนดีกว่าคนหลอก
รอ รอ งั้นก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม
อุปทานไปเรื่อย เขาเรียกอุปทาน
เขาเรียกว่าสังฆทานหมู่ใช่ไหมลุง
เหมือนทำบุญสิบบาทอยากถูกวันที่หนึ่งอ่ะเพราะว่านักวิทยาศาสตร์จะไม่เชื่ออะไรเลยถ้าไม่ถ้าไม่พิสูจน์ไม่ได้ ใช่ไหม
ขอใช่ครับเราขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับผม
<laughs>
วันนี้เราก็มาอยู่กันที่วาโนสเต็กหลังจากที่ ลุย ก็คือว่าเดี๋ยวเราจะไปที่ โรงแรมแถวสระบุรี แล้วให้ทุกคนทายว่านี่คือโรงแรมอะไรฮะ มันคือโรงแรมที่ไหนที่เรามาพักเพราะว่าเราบอกชื่อมากไม่ได้
ช่วงอะไรเอ่ย
ชื่ออะไรนะทอทอเลยนะ
สอสอสอ
เราจะไปที่ไหนวะสรุป ทอสอรอคือเอาจริงสุดอยู่ในกลางเมืองสระบุรี
เป็นที่รู้จัก
เป็นที่รู้จัก อ้าว ล้นอย่างล้นน่ะ ดูดิ โอ้ อันนี้เป็นสปาเกตตี้กุ้งนะครับ
ครับ อันนี้มีเดียมแรทั้งสองอันเลย
ใช่ครับ
นี่ร้านเราเดี๋ยว
ฮะ
ร้านเรา
นี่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 เดี๋ยวให้ดูนี่ก่อน และนี่ก็คือสเต็กเนื้อวากิวของเราครับผมน่าทานมากนะ ทำมาแบบว่าเป็น medium rare ทุกคน medium rare ที่แท้จริงเป็นยังไง เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูแบบ เป็นเดี๋ยวให้ดูแบบเป็นชิ้น
เฮ้ยน่ากินมากสีชมพูปีโป้ไปเนี่ย
อืมนี่ไง
ร่วง อืม
ผ่อนมาเยอะ
เนาะ
เรียบ เรียบ เรียบ
เมื่อกี้จบไปประมาณ สองพันกว่าบาท แต่อร่อยนะ อิ่มจุกเลย มันมีเรื่องราวไหมสำหรับโรงแรมเนี้ย ก่อนที่เราจะไปถึงอ่ะ
อ่า
ไอ้ทอทอเลยนะ
ทสลล
ทอสอลอ
มันก็เป็นแบบโรงแรมที่ติด ติด top ของจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ คือติด top ในเรื่องของความแบบ
มีประวัติอ่ามีเรื่องเล่า
มีเรื่องเล่ามีประวัติเออ ถึงกันแล้วนะครับคุณผู้ชม แต่ว่า มันปิดไปแล้วครับผม ปิดไปเลยอ่ะ คือมืดตึ๊ดตือเลย ด้านข้างเนี่ย ติดกับวัดจริงๆ ตามที่ได้ฟังมา คุณพระคุณเจ้าช่วยด้วย แล้วเราจะไปที่ไหนต่อดี หาที่ดาวน้อยที่สุดไหม จะไปดูว่าเอ้ยเป็นไงบ้างนะ ราคาเราเราปรับใน Google Map เป็นราคาที่แบบต่ำที่สุดรีวิวนี้ผมมาคือรีวิว ไปนอนมาคืนวันที่ สิบเจ็ด เข้าพักตอนเที่ยงคืนได้นอนชั่วโมงเดียวเก็บของออกมาเลยจ้า รีวิวต่อไปบอกว่าสภาพไม่แน่นอนทีวีเปิดไม่ได้ แอร์ไม่เย็นฝาชักโครกแตกน้ำไหลน้อยกระจกในห้องดำมาก โอ้โห เตียงคือแบบไม่มีธีมอ่ะ หมอนโอ้โหมันนี่หัวเตียงจะพังนะนี่ อันนี้คือผ้าห่มเหรอ โอ้โหนี่ผ้าห่ม โหเช็ดตัว ไปดูแล้วกันนะตรงนี้ โอ้เจ็ดโลนิดเดียวเนาะ ไปดูว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆหรือเปล่า แต่โรงแรมนี่โรงแรมนี่ป้ายป้ายโรงแรมอยู่นี่ โรงแรม <laughs> แรม แต่คนก็มีนะแถวนี้ในซอยเนี้ย ไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นเนาะ อืม ประมาณนี้ แล้วกัน มันสามร้อยห้าสิบก็คงแบบว่า มาดูอ่ะเนาะแล้วก็จ่ายตังค์เลยแล้วกัน จะมาดูว่า ข้างในนั้น จะเหมือนในรีวิวหรือเปล่า ตึง เน่ เฮ้ยทำเป็นเล่นนะ มึง แอร์เย็นอยู่นะ ห้องน้ำไหนดูดิ ฝาชักโครกแตกเปล่า ไม่แตกนะ แต่ว่าดูเก่าไปนิดหนึ่ง ห้องน้ำก็จะเป็นแนวแบบ ไม่ชอบห้องน้ำแบบนี้เลยอะ ห้องน้ำที่มันแบบ ทำไมมันไม่ตีให้มันปิดไปเลยวะ มีที่ทำน้ำอุ่นไม่มีนะครับ เพราะว่ามันมันพังไปแล้วครับ พักต่อชั่วโมงหกสิบครั้งคืนสามร้อยห้าสิบ รู้
รู้ครับ
คือไม่มีไม่มีตาแมวอ่ะ
เขาเขาเอาอันนี้มาปิด
อันไหนเอาอะไรปิดไว้
พลาสติก
<laughs> นี่นี่นี่มีรูนี้ด้วยนี่ รูรับอาหารนะ ส่งข้าวนะมองไปดิ มีนี่ ไฟ ดับไปดวงหนึ่งนะ มีโต๊ะนี่ที่หนีบกระจก นี่ เก่าจัดเลยอะ <laughs> ทีวีเปิดได้กูจะช็อตกูไหมเนี่ยทีวีแบบชาร์ป เตียงแบบประกอบให้คือสามร้อยห้าสิบเอาอะไรมาก บอกเป็นไงเฮียนี่มันไม้ชัดๆนี่ผ้าห่มก็ให้มานะ สามนี่ผ้าเช็ดตัวใช่ไหม
เนี่ยดูดิ
เนี่ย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 เออมันจะมีคาบๆหน่อยนะ
หรือว่ามันกำมะหยี่วะ
มันก็มาหยีหรือเปล่า
อุ้ย
เปิดไฟได้วะ อุ้ย อ๋อไฟติดมึงไม่เปิดกันไงอีบ้า
เฮ้ย
เฮ้ยทีวีก็ติด อยากดูทีวีช่องไหน
ดูข่าวดู ช่องสามแล้วกัน
ช่องสามไม่ได้
ช่องเจ็ด
ช่องเจ็ดก็ไม่ได้ เอ้ย แล้วมือกดไม่มีวันกดได้ละ
ไฟจะดำจริง
ปุ่มมันหายไปแล้วเพื่อน คือวันนี้ ความหลอนมันจบสิ้นไปแล้วเปลี่ยนหมดเลย สามอัน top top ทรัพย์สมบูรณ์ทรัพย์สินรุ่งเรือง เยี่ยวอันก็ปิดไปแล้วใช่ไหม วันนี้ก็เลยพามาดูราคาถูกจริงๆที่นี่ไม่มีอะไรหรอกพักได้ ไม่มีเรื่องราวอะไรที่ในรีวิวที่แย่สุดมันก็แบบว่าเป็นเรื่องของความแบบความมันเก่าอะราคามันสามร้อยห้าสิบบาทใช่ไหมล่ะ งั้นเดี๋ยวผมพาไปดูที่แพงสุดใน Google Map แล้วกันในสระบุรีฮะว่าแพงสุดเป็นยังไงไปแบบรวดเร็วเลยไหม หนึ่งสองสาม เฮ้ย อันนี้คือโรงแรมที่แพงที่สุดในลาดลีที่เราหามาใน Google Map
สระบุรี
ถูกต้องครับสระบุรีครับอ๋อประมาณเก้าร้อยบาทเก้าร้อยแปดสิบบาทใช่แล้วก็มีเตียงเสริมห้าร้อยนะครับชื่อโรงแรมว่าใกล้กันนะเนาะอันนี้เป็นเตียงเสริมอยู่ปลายตีนนะแต่ว่าห้าร้อยบาทเสริมห้าร้อยบาทแล้วก็มาดูด้านนอกกันดีกว่าคือเป็นโรงแรมที่คนเยอะมากวันนี้เราไม่ได้ว่าเป็นวันศุกร์นะไม่มีอะไรนะแต่ว่าคนแบบมาพักเยอะมากทุกคนโซฟามันเขียวจัดไปหน่อยห้องมันก็ดูใหม่ระดับหนึ่งนะ
อ๋อ
แล้วมาดูห้องน้ำฮะที่สำคัญในตรงนี้ นี่ใครแม็กอยู่ตรงนี้ อุ้ย เครื่องทิมขนน้องชาย
เฮ้ย
โอเคทุกคนครับเดี๋ยวเจ้าตัวนี้นะฮะเราจะผมวันนี้ผมจะโกนให้ดูเลย
คุณจะตัด skinhead โชว์เลยเหรอ
ผมจะตัด skin shed skin shed โชว์เลย
อ่า
ตัวนี้เป็นไข่ trimmer นะฮะของจากแบรนด์ไข่กูมิ่งนะทุกคนนะโล่งสบายสำหรับน้องชายต้องไข่ trimmer เลยนวัตกรรม Safe Tech ด้วยนะครับปลอดภัยสำหรับน้องชายของคุณไม่บาดเจ็บแน่นอนไหนดูซิว่าจะไม่บาดเจ็บน้องชายจริงไหมนะครับ นี่ฮะตัวสินค้านะครับผมเรียบหรูนะฮะนี่เปิดปุ่มก็จะเป็นปุ่มนี้ปุ่มเดียวนี่ ฟิงอ๋อ
เฮ้ยมีมีเบอร์มีพวกรองหวีด้วย
มีรองหวีให้สองเบอร์นะมี หนึ่งจุดห้า กับสาม เป็นสายชาร์จที่อยู่ของมันให้แล้วก็มีเป็นอ้อมีเป็นคู่มือนะ
อืม แล้ว
ไม่อ่านนะครับผม มีแปรงขัดนี่น่าจะเป็นเป็นแปรงแบบเอาไว้แบบทำความสะอาด
อืม เอาไว้ทำความสะอาด เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดแค่นี้ก่อน <laughs> เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวไม่งั้นคุณต้องทำทั้งหมดเลยนะ
เอานี่ไงแค่นี้เดียว อือแล้วใครก็งงนะเฮ้ยมันไม่มันไม่กึกกึกว่ะ
โกนเยอะไปหน่อยฮะ
เออผมไปลองขนไข่ให้ดูเลยปิดประตูห้องน้ำดิ
อ่ะ
ความรู้สึกแม่งโคตรแปลกอะ เหมือนแบบได้ได้ของใหม่อะ มึงเคยแบบเป็นคนมีหนวดอะแล้วพอมึงไม่มีหนวดอะแม่งกลายเป็นเด็กสัตว์อะ ไอ้เหี้ยแล้วไม่เออไม่ได้แบบไม่ได้ลองหวีด้วยอะ ดีว่ะนะครับผมได้ feeling ใหม่จริงๆฮะนี่ฮะ ลองดูครับผมแล้วคุณจะรู้ว่าน้องชายคนนั้นสามารถลดอายุลงไปได้จริงๆฮะแล้วมันจะดูแบบสะอาดเกลี้ยงเกลามากนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไป ดูโรงแรมที่เป็นสามอันดับ top ที่เขาว่าน่ากลัวนะฮะแต่ปิดไปแล้วแต่ว่าพอดีมันมืดแล้วนะฮะก็เลยไม่ได้พาไปดูนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปดูว่ามันปิดแล้วหน้าตาโรงแรมมันเป็นยังไงและการวันนี้ต้องขอนอนพักก่อน ทุกคนแล้วอันเนี้ยตอนเช้าเราก็ไม่ดูอันนี้คือตึกตึกนี้ไม่หรอไม่แน่ใจแต่ว่าหมุดมันอยู่ตรงนี้แหละ เกี่ยวอันใช่ไหม ไม่ไม่แน่ใจว่าตึกนี้ตึกนี้นะแต่ว่าคือตรงนี้แหละคือเกี่ยวอัน แล้วถ้ามองดีๆตรงป้ายด้านล่างนั้นนะฮะทุกคนมันจะเขียนว่าขายกิจการแล้ว ก็ ไม่สำเร็จนะฮะแต่ก็พาไปดูที่ถูกสุดแล้วก็แพงสุดในในโรงแรมวันนี้ต้องขออภัยด้วยนะ <laughs> ที่ไม่ได้พาไปโรงแรมที่แบบดูมีประวัติศาสตร์เพราะมันปิดไปนะฮะสามที่เลยรอจังหวัดต่อไปแล้วกันนะฮะว่าเราจะได้ไปที่ไหนเดี๋ยวเล็งๆไว้ก็น่าจะเป็นพัทยาเป็นโรงแรมที่ไฟไหม้แล้ว
ผ่านเป็นพัน
เป็นพันเลยเหรอโอเคฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม see you later บ๊ายบาย